ตกลงไปหั่น
ลงปลาครับมื้อนี้ นี่ครับ บรรยากาศอยู่สาครับ อยู่สวนยาง อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา <laughs> หาปลาครับ นี่ครับ เบิ่งลูกชายแอมครับ โอ้ย มุดลิบมุดแลบอยู่ มักหลายครับ ได้มาเล่นครับ กระดุงเฮาครับ พุ้นครับ ลูกชายเล่นน้ำอยู่พุ้น โอ้ย คัก อากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ สบายๆ ครับ ปลานี่หลายเด้ครับ ไหนแอมสิถ่ายปลาให้เบิ่ง ใส่ละ มีตังปลาเฮา นี่ครับ เต็มคุแล้ว ลูกชายดื้อขนาดครับคุณ
เทน้ำบอก
ฮะ บ้า อย่าไปเทมันหวา
เทน้ำ
ฮะ
เทน้ำ
บ่เทแล้ว เอาไว้นี่แหละ โอ้ย อยากเทน้ำ นี่ครับ มื้อนี้เผาปลาครับ นี่กำลังเผาครับ เอาจักตัวเฮาปู
เอาหลายๆ เลย
เอาหลายๆ มื้อนี้ เต็มที่ครับ
เต็มที่
มีแต่บักใหญ่ๆ ส่ำแขนนี่ครับ สองตัวซะก่อนครับ ทางเทิง เอ้ย ทางใต้น้ำยังบ่ขึ้นมา นี่ครับ ดังไฟเรียบร้อยครับ มื้อนี้บรรยากาศคักครับ อันนี้ปลาน้อยปิ้งซะก่อนครับ
เอาน้ำ ครับ เอาน้ำ
ทางใต้กำลังลากแหครับ พ่อกับลูกเนี่ยครับ พุ้นนะ ปลานี่บ่ต้องห่วงครับ โอ้ย ปลาซานี่กระดักกระดอ ปีนี้บ่สูบเพิ่นว่าหา ข่วงกินเอา พุ้นนะครับ ซากะ ขนาดยามแล้งน้ำยังไหลอยู่ วางปุ๊บ <laughs> เบิ่งมันแกล้งคุให้แม่มันพุ้น <laughs> เอ้ย มันของใส่
เอาน้ำ
เออ ให้มึงแกล้งไป มันจะถึกหัวแม่มึงหั่น ปูอยู่อันนั้นน่ะ อันเละอยู่นำก้นมึงหั่น มาแล้วครับ พุ้นนะครับ ได้คุน้ำมาพร้อม เอาปลามาเสิร์ฟเพิ่นว่า <laughs> เอาปลามาส่ง นี่กระดุงกระยกครับ ทางใต้ก็งมไปเรื่อยๆ ครับ ไหนตัวปลา อุ้ย นี่ครับ ลูกชายเอาปลามา เพิ่นว่าตัวใหญ่ๆ เพิ่นว่า ใส่ซ้ำใด โอ้โห สามสี่ตัวแล้วเนี่ยฮะ โอ้ย เอาก้าใส่นี่ลูก นี่ครับ อุ้ยครับ ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง อันนี้ปลาดุกระวังนะ เอ้ย ระวังเงี้ยงครับ แต่ว่าเก่งครับเรื่องจับปลาครับลูกชาย นี่
ตะเกียบ ตะเกียบ
ตัวนะฮะ
ตะเกียบ
ตะเกียบทางนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ อุ้ย ตัวนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ ตัวที่แรกใหญ่กว่า
ประมาณ 5 ขีด
ตัวนี้ประมาณ 5 ขีดครับ ตัวก้อนหัดโลนึงครับ
ไม่ใช่ 2 โล สอง สอง สอง
ตัว เออ นี่สองตัวใช่ไหม
เดี๋ยวเพ่ไปเอา
พูดนะครับ ปลาใหญ่ครับ ปื๊ด เอาก้ามันจะตายวะ ฮะ
จับมันดู
ไปเอามันไปปล่อยที่เดิม ที่เดิม อุ้ย ครับบักนี่ อันนี้ได้โลกว่าเนาะ 2 โลได้ไหม
สอง สอง
อันนี้ 2 โลครับนี่
สองใหญ่
โอ้โห ที่เด็ดครับ เอามา เอาลงเก็บไว้ก่อน
เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นตัวใหญ่ครับ นี่เจ้าสระเก็บไว้ก่อนครับ ถิ่นตัวเล็กก่อนครับ โอ้ย อันนี้ เฮ้ย ปลาบู่ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน มันมีเยอะแล้ว ครับ ลูกชายไปไล่ปลาเข้ากระด้งครับคุณ บัดมือก็ได้ครับ ได้เล่นน้ำพี่น้อง <laughs> ก็จะได้ลงเล่นน้ำ อืบ นี่ครับ อู้ ปลาซิวเลยพุ้นน่ะ นี่ครับ ปลาซิวบ่ได้ขาดครับ มันโตใหญ่ครับ ปลาขาวน้อย เบ้ยครับ ปลาเฮาครับพี่น้อง เอ้ย ตาขาวถือว่าสุกสำหรับอ้ายแอ๋มครับ นี่ครับ อันนี้ปิ้งชุดแรกเลยนะครับ <laughs> เป็นชุดที่สองกำลังอันก้อยปลานำครับผม ความสุขสนุกสนานครับมื้อนี้ครับ อันนั้นเพิ่นเจาะบาดาลอยู่ครับ เอาครับผม คลิปนี้ม่วนๆ ครับ ครับ ความสุขสนุกสนานครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ